สำบายดีพี่น้อง
ว่า
สวัสดีพี่น้อง
อ้าวแม่มี่ โอ้ย
สบายดีพี่น้องสูบยาสูบยา
<laughs> สูบยาเห็นได้แล้วพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าบ้านเฮาก็ไมแต่ได้สูบยา
แล้วก็ ไปอัน เพื่อนเขานั่งตุ่น
อันนี้ตี้พี่น้องสิบ่ได้เห็นแหละ
โอ้ยไปส่งมันแน่หนูเลยว่ะเอาเราไปส่งเราเลย
สั่งมื้อนี้ฮามเอ้ยโอ้ยกล้องก็บ่แจ้งเสร็จกล้องกับพี่น้องได้โอ้ย
เอาเมื่อ
อ่าสบายดีก่อนสบายดีปะ
บ่มา
บ่ห้ามสิเมื่อแล้วบ่ลูก
ลุงก่อนชูได้ไหม ชูสาธุปะลุง
โอ้ยโอ้ยหัว
ชูปะลุง เอ
มันเขามามันแรงเจอมาแบบผู้ชายมันชอบมึงอย่างนะมันมันมีอะไรมันก็
้ ชูปะลุงค่ะ อืม
บัดเพิ่นเมื่อฮอดก็พี่น้องไปอยู่ใกล้ก็ไปเจาะเพิ่นก็ได้เพิ่นอยู่จังหวัดได้เกาะกับอันสามี
มือ มันมามัน
ฮะ
เพิ่นน่ะ
เอารถชีวิต
อยู่สาร
เจ้าน่ะ
แล้วก็ไปเป่า
คามนี่ดี
อยู่สารคามอืม
บ้านโคกเรือน
เอามันถูกส่ง
บ้านโคกเดือ
เลื่อน
โคกเลื่อน
แม่นบ้านโคกเรือน
โอ้ จังหวัดสารคามบ้านโคกเลื่อนเพิ่นน่ะ
จังหวัดมหาสารคาม
อืม
อันคือที่เมื่อเลยบ่น
อืมสิเมื่อแล้ว
เมื่อเดือนสอง
เนี่ยกูก็สิหาเมียเขากันนะมันบุญหมู่เนาะ
พู้นน่ะ
โอ้ยว่านะไอ้เจ๊ก็
เว้า เว้าคัดลูกเพิ่นอีกได้
โอ้ยเขาแล้วก็อีแต่ก็จะบวชแล้วก็เพิ่นแต่มาไปบวชบวชเพิ่นจะบ่คิดครับ
เบิ่ง
โอ้ยหัวขวัญอีก
อาแพกับชุยมาผ่าตาแล้วก็นอนเล่นบัดนี้
จักแล้วจะว่าบือโทรเอาไว้แล้วเนาะ
เจ้าเป็นตาซังแท้
อ่า
เฮ้ยเจ้าได้
อ่า อ่า
ก็ผมไปเล่นอยู่ตรงที่โง่เลย
อ่าอ่ะนั่งนั่ง
คนอีแต่น้อยยา
นั่งนั่งก็นั่งก็
ให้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 คนเมเพิ่นละเอื้อย
เหม็นแล้วมัน
เมฟซี่น่ะมันจีกของกูน่ะหมดแล้วนะ
อะไร
จีขาด
ญาติอาแพกับชุย
นะ
อืม
ไอ้จังแยะ
เมื่อยแล้วเนาะสิลำบากอีก
ไอ้จังแยะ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 
โอ้
ฝน
จัง
ยบ่ว่า
ก็ตกต้อง
แยะจังแยะ
แล้วเดือนนี้ก็
เตรียมพร้อมแล้วผู้เป็นแม่ผ้ากันฝนเนาะ
พอมันว่ากับคันฝนตกแล้วพอมันบ่ให้นี้
อืมก็แม่นหั้นแหละ
โหเห็ดใส่เห็ดใส่กล้อง
มันยากมันว่าหามยาก
ถือใจแล้วมีแสงไฟ
ฝนตก
เออ
ยา
ช่วย
เออ
ง่ายนะ
หามเอ้ยหามมาเด้อเฒ่าเด้อ
ว่าเยอะด้วยผมว่า
เอ้ยเด้อ
พู้นแหล้วบัดนี้มายามเฒ่าอีกก็อืมอืมแล่นได้พู้นแหล้ว
มาลูกมา มา
อยู่แล้วเดือนหาปีหน้าพุ่นแหล้ว
พู้
มาลูกมา
นั่นแหละ
เยอะ
สงกรานต์พุ่นแหล้ว
เยอะเยอะเยอะ
ช่วยกันนะบุขาก็ยังอยู่มาก
เยอะเยอะ
บาดสิเว้าโอ้ย
บอกช่วยช่วยผมถือว่าอยู่แล้วแหละ
เยอะเนี่ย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 โอ้ยลูกกู
ลูกกูสิเมื่อแล้วบ่โอ้ย
แล้วโอ้ย
เบิ่งน้ำลายเถอะกะโอ้
อ่าเป็นตาแพงได้ขกหมอกอยู่เนาะบ่อยากกัดโอ้ย
อย่า อย่าเปียได้ดิ
เอื้อยบ่ยอมมันคก
อย่าบอกว่าตาดูหมูอย่าแล้วบอกว่าตัวอยู่
เห็นบอลูอัน บ่เห็นบอลูอีวอน
มันบ่ตาฮิปตามสิดูพุ่นแห
ฮะ
เห็นบอลูอีวอนพลังเนาะ
ล้วมันเบิ่ง
เห็น
อันนั้น
เขาก็
อันนั้นน่ะภายในมันปะนะพันมันก็อยู่
ตากแดดตากฝนเนาะอืมทึนขนาดอันนั้นก็
โอ้ยขาวอีดีได้ตัวนี้ตัวนี้
เออหักขาว
ตอนมันขาว
ขาว
อะไร
เนาะอุ้ยผิวพรรณมันดีขนาด
อิหยังเกาะไอ้น่ะบ่
ร้านที่ชอบมันเลย
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
เพิ่นสิได้มาเห็นหน้าพ่อเพิ่นแล้วก็ดีใจเลยเนาะ
นั่งลงทุแม่ทุย่า
พอเพิ่นสิมาลัดเอาอยู่
ว่าแม่ไปเลยสิ
เออหลานอยู่ไสมีสิตาบ่
สบายดีพี่น้อง
พอประเทศอยู่แล้ว
อยู่
มุกดาหาร
สบายดีพี่น้อง
พอประเทศทัวร์อยู่แล้ว
เออ
มาลัดเอาอยู่บขส
เออ
เออ
มุก
อยู่
ผม
เออ
คน
จะได้กลับบ้านนะครับ
เมื่อทางถูกต้องบ่
เนาะ
ฮะ
เมื่อทาง
เรียกได้
ผมจะได้กลับบ้านนะ
ทางมุกบ่
โอ้เมื่อ
ครับ
มันประเทศใช่ไหม
ทางเฮือนแน่ค่ะพอมันสิมาลัด
มันว่าโอ้มันว่าอยู่ซื่อ
เออ
พ่อเลยเขาเสียเลย
ขึ้นหันก็เขาไปส่งอยู่หันแล้วก็
ๆเมื่อเมื่อไป
เอาอยู่มุก หยามาแต่จันทน์
สามเดือนเขาก็มา
จัง
อืม
มันมันก็คือมาพูด
บ่ยากแล้วว่ะบ่ยากซื้อตั๋วซื้อเพียเรามาแต่จันทน์มื้ออื่น
อืม
จันทบุรี
แม่นเรามาแล้วเราสิลงมามาหับเอาอยู่บขส
มึงนี่หมดไอ้ศาสตร์กูนี่
เมื่อแล้วนอนคืนอยู่บ้านโคกเรือน
มันบ่หายดอกมันนะนะ มันก็หูคือกันแต่ว่า
คืนที่สองกับผู้แล้วไปจันทน์เพิ่นว่าไปเก็บหมาก
มันเติมเขาลงไปเวียก
อืม
มังคุด
ไปงานเขาก็ไปมันเดือด
อืมอยากได้แพร่กับซุยเบิ่งมันไป มาเอาแพร่แล้วก็เสียไปแล้วบัดนี้ค่ะ
หำเอ๋ยพ่อใหญ่สิให้นะมึงแล้วมึงเมื่อย้านน้ำตาคุอยู่
ก็รัก
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ยอย่าเว้าล้านเปอร์เซ็นต์ท่านนี่วะบัด
เอาให้ให้เจเนาะ
ขึ้นรถมาส่งนี่เฮาย้านน้ำตาคุอยู่หั่น
เรื่องเจเนาะเอาโจ๊กก่อนแล้วสิหายเลยเลย
ตอนนี้ยัง
มาพอดีกินเหาะบ่
คือหอดก็เป็นอะไร
ฮอดก็อดเอา
ลูกเขาเนาะ
ลูกเขา
หัวเขาเขาไปเลยบ่
อืม
เมื่อเขาก่อน
อืม
นั่นเลยเอาว่าหัน
ไปพอฉีกอีกแล้ว
ก็มึงให้มันจีบ
บ่แล้วดึงได้เพราะว่าควกควกมาโหลดเบิ่ง
โอ้ย จะได้ผลกับป้าอันจะซื้อให้ไผใหม่เลยมันจะเปลี่ยนก็เลย
ใครแล้วบ่มีเงินแหละ
อัน พี่น้องเพิ่นถามว่าตาพ่อใหญ่เป็นหยังเนาะผู้เพิ่นยังบ่ทันรู้เพิ่นก็ยังบ่ทันรู้ตาพ่อใหญ่เพิ่นตาข้างหนึ่งน่ะมันลุบเขาเนาะพ่อแม่นบ่พ่อ
อืม
มันลุบหรือมันออกมา
มาไป
เฮ้ย
มันรูปเขา
ดี
มันลุบเขาเลยบ่
แล้วไม่ไผบ้านดีดแล้วหน่วยมันแตกเนาะ
ไม่ดี แต่
เออ ดีจนตาแตกติแตกตั้งแต่เจ้าอายุจักปีพ่อใหญ่
แต่เขาอีนี่ยังน้อยๆนะ
ไปหาหน่อไม้บ่
โอ้
บ่เลยลงไปถ่ายเบ้านะลงไปถ่ายนักนี่ล้มตกขุม
เอ๊ะ
ของมึงเนาะต้องของหน้า
ไปเข้าห้องน้ำ
แต่กี้เนาะมันหกมันเหือ
เออ แล้วไม้ดีดบาดนี้
เอาแหละฉีกอีเลยบักอันนี้
อืม
มันแหละตาแตกก็ลุบเขาเลย
ไปแล้วมันดูไปเอาออกแล้วก็
เด้อ
ออกลงหมอพุ่น
ตาเรา
ตาเอาออกติพ่อใหญ่
เอาออกไปเอาออกที่โรงหมอ
พอแล้วก็มันดีดแล้วก็บ่มีเงินไปหาหมอหาหมอหานะ
อืม
มือมันดีดเนี่ยนะตื่นสว่ามันก็เป็นน้องเนาะพ่อเนาะเอาไปนอนอยู่ห้องหมอสามสี่คืนผมเบิดงัวซอกซับโตผู้ชัวเสียตาออกได้
แต่กี้
อืมบัดเขาเจ้าขวักออกมามันยังเป็นหน่วยอยู่เฉยฮิบ
บอกแล้วมันแตก
มันเป็นหนอง
เออ
มีแต่น้ำนองในหน่วยตาแล้วเนาะ
อันนี้ลูกอีนี่
แล้วมันอักเสบเนาะ
น้ำเด้น้ำมันแจกเข้าไปหน้าแล้วมันแตกน้ำมันไหลออกมาแล้วมันเป็นน้องบัด
โอ้ย เผื่อสิควักตาอีกเนาะ
ยินอิ
เฮ้ย
อะไรลูกหมอนี่
อืม อืม
เบิดนะสาจ้ะนะพ่อใหญ่เอ้ยเจ้าหาไปหยิบกระสอบมาตาบโลดบ่มันเมื่อ
แบบมันมาปีหนามุนอีก
ปาด เออ ปาดกระสอบก้ากระต่ายมาตาบโลด
เบิ่งเบิ่งมันหาเจาะนี่มันหาเจาะนี่อืม อืมฮะฮะมันหาน่ะเห็นบ่น่ะ
นั่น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 มันจืดคือหยังนี่ซึกอีนี่
โอ้ยโอ้ย
อันนี้ยังบอกว่ามันเป็น
เอาบ่ชุยคันสิป้าให้
โอ้ยปาดนะแม่
อ่ะจะเอา
ฮะ
ถามเออ
มือมานี่เร็ว
ถามเถอะว่ากล้าบ่เท่านั้นแหละ
เดี๋ยวไปมานี่เลยเนาะ
ให้โอ้ยมื้อนี้โลดแหละ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ถามมึงหมดใจนะ
โอ้ยหมอใจก็มีปัญหา
เนาะใจ
คันเมียว่าผ่านแล้วมันได้โลดแหละ คะแนนอย่าไปวุ่นวายได้ก็เป็นของเฮาเลย
โธ่มันสั่งเด็ดขาดแท้วะ
ว้ายเด็ดขาดแล้วบ่ให้ไปเว้าอีกว่าเป็นแม่
โอ้
สิสิบอกเองมันใหญ่แล้วมาแล้วสิบอกเองมัน
เอาอีก เอามาโลละสอง ยังบอกซุย
ฮะ
เอามาโลละสองล้านบาท
ปวดโอ้ยยอมแล้วน่ะเลี้ยงเองโลด
นะครับเนาะ
ใหญ่มาจะมันสิคูณจะมันสิบ่คูณติถ้ามันคูณให้ใครเลยเนาะ
เออ ใหญ่มาจักมันสิส่ำใด สองล้านบาทนี่ยอมแล้ว
เนาะ
<laughs> เลี้ยงเองโลด
ช่วงลาดกีพี่จะพื้นหาได้
อืม
โอ้ย
อยู่
สองล้านกีบยังพอตายเลยไปสองล้านบาทกับป้าขายหน้าอีแม่เงิงถงโอ้โธ่ไปอยู่ในใจเดียบัดนี้
นั่นแหละเนาะ
อู้มาหาเบิ่ง
ภายในแม่ไม่ไงเงิงบดยังบ่พอ
โอ้ย กวดดินนอนแล้วบัดนี้สิพามันไปอยู่ในไสแล้วเหงาพู้นแหล้วเหงาย่างอยู่ห้วยพู้นแหล้ว
อยู่เงาเงาไปไปบ้านพุ่นแหล้ว
อืม
เนาะ
พามันเข้าไปอยู่บ้างอันก็ไม่ไปบ้านไปแล้วบ่อนพ้นบ่ตกห้ำ
เขาก็ดอยอยู่เงาไปบ้าน
ไม่ใหญ่เงิงก็จะว่าเจ้าเจ้าเจ้าย้อนบอกอันนี้กูจะบ่มีบังอยู่
เพิ่นมามื้อนี้เพิ่นก็อู้มันอยู่ได้เออกลัวใส่ปับปับ
มามื้อนี้ก็อุบเนี่ย เนาะ
คันว่า
แม่ใหญ่ว่าบ่เมื่อกะยานอนบักหลาไปอยู่นำแม่ใหญ่ผู้เพิ่นว่า
คันว่าอั่นสุดอหลีว่าดำคันว่าเอาแม่ว่าซั่นหมื่นหนึ่งหั้นนะสิหามาเอาให้ได้ได้สักหมื่น
โอ้มือมันสั่นแต่เดี๋ยว
เออบ่มีก็สิไปยืมกองทุนซะก่อน
ออกมานี่เด้มันสิอิจฉากัน
อันยืมกองทุนมาใส่ซะก่อนจะเอามาเลี้ยง
เอาไปเลยเนี่ยเอาเอา
หมื่นหาก็โหเนาะ
เอาไปได้บ่
ชั่วโมงคืนนี่บ่เนาะ
ฮะ
นั่นแหละเนาะ
คุณแม่ชั่วโมงคืนนี่บ่เนาะคุณแม่
เออย้านอยู่ย้านเอาเงินไปส่งกลางคืนอยู่
เขาอยู่คนเขาให้ในล้านหนึ่ง
กลางคืนก็สบายคือหยังใดตื่นมาแล้วก็กินนมแล้วก็นอน
คืนก็บ่ได้ให้เลย
อืม
เนาะ
บ่ได้หายบ่ได้เหี่ยวสบ่นอนได้บ่ได้ใส่แพมเพิร์สให้อีก
อ่า
ตื่นมาแล้วก็จะเหี่ยวเองตอนเช้า
อ่าลูกเขาบอกได้ช่วย
เออ อยาก
อยากได้ก็มีเลขยังไง
ไปแล้วก็คันเป็นน้องเฮาแล้วบ่ให้วนได้ ไปเห็นก็เห็นซื่อๆนี่แหละ
เออ
ว่าบ่ได้เลยมา
เออ
มาจับเลย
เด้อบักลาบ่ได้แม่นแม่มึงเด้อ
โอ้ยยังหึง อุ้มเขาได้ห้องลุบๆเลยแล้ว
เนาะ บ่แม่นแม่มึงเด้
บ่ได้รู้จักกันเหรอได้ติ
อใช่เนาะ
โอ้ยบ่แล้ว
เขาจะว่าเอาเห็นบ่อัน
ก็จังเถอะ
เกลน่ะ
อ
ไม่ได้เจอใจืเลยจะยังกับ
ม
นอนมาแล้วนอน
ยาไปเอามาส่ง
หาละอุกแล้วเพิ่นสิเมื่อก็บ่แฮง
อยู่ใด
กู
มันลำบากเนาะ
อยู่หมองใดเขามีความ
ฝนตก
กูนั่นลำบากจังลำบากความเฮือนี้กูลำบากแฮงกูสิคิดแฮ
สุขเด็กหน่อย
สักมาปิสำคัญแหละนั่นน่ะ
งในตัวนี้ คันวิทย์จากน้ำคลองไปเออกูมีแฮง
คือบ่แล้วเขาเรียกน้ำถึงเมือง
โอ้ย
อืม
ก็ใจขาดแหล้วเนาะ
อืมทางพุ่นก็ตายพอดี
อืม
ทางพี่ก็ใจขาดติหมุนมันแหละเนาะ
ลูกอีหาอันนี้เนาะ
หญ้ามันเด้โทรมาเอา มึงเอามาให้เราอ่ะ
เราแพงโว้ย
อืม ไปเก็บหมากไม้ผู้คนวะ เออเฮ็ดนี่ซ้ำสิเฮ็ดบ่มีไหมีห้อง
ดม ดมดม ดมให้สะใจ จักหน่อยบ่ได้ดม จงเสือล้านเมียนเด้อตัวหนึ่งกินฮอดน้ำตาคุแล้วพอได้ดมเสือ
จนแล้วก็จูบทิ้ง
คือเสียไม่ใหญ่อยู่หน้าบ่
จูดเลยเด้
ไปเผาถิ่มหมดเลย
โลกออกไปยามใดก็
จะได้ไปน้ำเสือกูกินรอดมาแล้ว
อืมอันนี้คือกันแล้วมากินฮอดร้านจังได๋ก็จูดถีบอีกเสือ
ออกไปบ่ได้เห็นออกไปได้เห็นไผมันตอก
มันก็ได้จูบทิ้ง
อืมเฮ้ยอยา
อืมเฮ็ดนี่เห็นบอกว่า
ให้ผัดเนาะเพิ่นเพิ่นให้เดี๋ยวให้ผัดอันน้ำตาออกข้างเดียวเนาะเพิ่นเป็นตาอีตนไดออก
โอ้ข่าวนี้ก็ออกไหน มันก็มีคือเก่านะเออ
ออกข้าง ยิบซื่อๆเนาะ
โอ้ย
อ่ะ
วัด
อืมไปแล้วได้เขาเว้าเพิ่นน้ำตาออกข้างหนึ่ง
โอ้ยขางขี้มูกเลย
อ่านบ่แม่นหายแล้วทำไมน้ำตาออกแล้ว
หายแล้วต้นตาเป็นวัดเลย
หาย
น้ำตาตกในแล้วว่าได้ก็ว่าโลด
ทุกนั่นแหละหลาน
น้ำตาว่าเป็นหวัดแล้ว
ให้อยู่บ่พ่อใหญ่เฮาสิถามเจ้าลีบัดมื้อเมื่อนี่
จักเลย
โอ้ยฉีกออกซะพอเอ้ยมันขาดเลย
ยังบ่ได้บ่จักยังบ่เว้า
อดบ่ได้ว่าได้ก็ว่าโลด
ปะปะ
ยังว่านี่แหละ
ให้ย่อยๆยืนอยู่ริมตะพังอยู่
อืม
โอ้ยขนาดเราไปส่งมาท่านแบบอันบางฮัมนี่น่ะ
อืม
ตอนไปไทยไปหาทองร้อนน่ะเด้มันเหตุงานเขาเคน
อืม
แล้วยังหายน้ำหลังเนาะอันนี้เฮงคักเล่นนี่เห็นร้านเฮงบ่เว้าเลย
อัน
กูบ่ไปซัก
โอ้ยส่งจับเลย
มึงขับไปโหลดไปเองโหลดติ
ไปโลด
เอ๊ะมันชกกับปก
ไปส่งอยู่ไส
ฮะไปหอดแล้วสิตีนยันจะลงตะบังกองตีอุ้มหามกลับคืนมานะ
เออ ตายตายก็เรื่องของเจ้าแล้ว
เป็นพยานเลย
บ่ตายก็บ่ตายก็ลงไปซ้ำอีกแล้ว
จะมันคืนมา
เออยันคืนมา ก่อนลงไปหมอกอีกโอ้ยซอยแหน่ซอยแหน่ตายแล้วก็ตินยันลงตะผังคองนะหำอ้าแต่บักหำมานะลูกบัดนี้ก็เนาะมาอยู่นำพ่อใหญ่บ่ให้พ่อใหญ่หาย
อืม
เลี้ยงเอาบัดนี้
อ่าโอ้แนมบางหนาพอ
นะเอ้ยเนาะ เนาะๆๆ
มันหูดีชักยาก็บ่ให้
มึงดูนะมันเอาปลาทูน้ำลายแล้วโอ้ย
เขาเอาอัน เข็มซักยาน่ะนะ
เอาปลาเดี๋ยวนี้โลดดำปื้อๆเลย
เข็มกับเข็มผู้ใหญ่แท่งเจ็บค่ะตอมเฮงเว้าขากและสิเฮ็ดใบอีหยังก็
พอ
อันใบ
โอ้ย
อีหยังเพิ่นว่าอยู่ในตำรวจให้เขาพามานำเอาเพิ่นว่าลักลอบเอาเด็กน้อยเมื่อโอ้จะมีหลักฐานบ่วะมีหั้นแหละเพิ่นว่าหลักฐานหม้องใดวะเอาจะเอาคนไทยขามไปเขายังบ่ให้ขามเพิ่นว่าผิดกฎหมายทางไทยอยู่แล้วเพิ่นว่า
โอ้ยเขาเจ้าก็แพงเลยเนาะทั้งพ่อทั้งนั่นทั้งย่าก็แพงเลยเนาะหลานเลยเนาะโผมึงเด้อโผ
โอ้จะมาให้กระเตะแล้วคอยสู้นี่หลักลอบเข้าประเทศนี่เอาไปโลด
และอันนี้เขาเอาตำรวจไทยมาเขาก็ไปได้ลักลอบและเขามาตา
นัก
โอ้ยตำรวจไทยก็อย่าแล้วให้คักแล้วเจ้าหน้าที่มา
มหา อืมให้ขากบ่ปานนั้นไผ่ประชาชนไป อัน
เออ
โผ
นี้ตำรวจพา
ปนำบ่ให้ประชาชน
พ่อพ่อ
เป็น
ไปอันนี้จะลักลอบเข้ามานี่
กับลูกสิพ้องกันแหละลูกเอ้ยบัดพี่น้องเอ้ยพ่อกับพ่อกับมือ
พอก็ลูกเขากันแหละ
เออพ่อก็สิพ้องว่าอั่นทางนั้นขามมาผิดกฎหมาย
ทั้งลูกเคย
อืม
ทางลูกเขยก็สิมาพ้องว่าเอาลูกขามมาอ้าวไผสิชนะ
ดิ
เนาะมันแพ้เฮาดอกเนาะ
มาแต่พ้องกันแหละเฮาสิเอาเด็กน้อยเอง
ฟังฟังอาการต่อไป
นี่หัวแตก
อื ม
ตึง
บอกเขาแกงแบบ
อ่าพี่น้องเอ้ยบ่เว้าหลายใหญ่ห่างบ่ไปเว้ามาพ่อใหญ่สิไหนำล่ะพู้
อืม
เว้าว่าหลานสิเมื่อแต่แห่งก็น้ำตากล้ามหน่วยกล้ามหน่วยค่ะแล้วอีต้นพ่อใหญ่พี่น้อง
อืม
นอนบ่รับเลยเนาะองแดง
เว้า
รอชมคลิปต่อไป
รอชมคลิปต่อไปว่าพ่อใหญ่สิอยู่จั่งใดพี่น้อง
ว่าพ่อใหญ่สิให้บ่
ในวันที่ลูกสาวกับหลานบ่อยู่
อยู่เฮือน
เออ <laughs> อยู่เรือนนี่แหละ
อืม
ง่ายกู
บัดเดี๋ยวสิมาอัปเดตอาการให้เบิ่งตอนลูกสาวลงเรือนพี่น้อง
อืมกองเอา
อัปเดตพ่อใหญ่ไห
อืม
อย่า
เออ
โอ้ยเฮาผู้อัปเดตก็ใจแข็งก็ได้จังสิมา
เออมันเต็มเรา
เอาออกเพียง
ตั้งพุทโธธัมโมก็สิมาไหนำกันอีกหันบ่ได้แท้ๆหั้นนะ
อืม
เอาแล้วบักนี่
คันว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องอันมีคำหยาบออกไปแหน่เนาะแต่ก็
หยอกกันไปแน่
บ่ถือสาดอกเนาะพี่น้องหยอกกันตามภาษาแหละพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้อง
อืม
คอมเมนต์เข้ามาติชมได้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องสาวซุยเบาใจแล้วก็
อืม กดไลค์กดแชร์หาเมียให้พ่อใหญ่แน่
แย่แน่
<laughs> กดไลค์กดแชร์หาเมียพ่อใหญ่แหน่เพิ่นน่ะ
พ่อใหญ่บ่ทันได้เมีย
โอ้ยสะออนพี่น้องเอ้ย
โยอยู่ผู้เดียว
อืม
เป็นบ่าวเลยเนาะมันแกบักอ้วนบ่แม่นรุ่นเราคราวเดียวกันบ่แม่น.